และเมื่อเราก็อยู่กับปัจจุบันขณะจนกระทั่งกลายมาเป็นปกติที่เราสามารถทำได้เป็นปกติไม่มีความคิดเข้ามาแทรกแซงมันจะเกิดสภาวะตื่นรู้ และสภาวะตื่นรู้นั้นมันจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆที่สำคัญเวลาเราตื่นรู้เนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ที่มันทำให้เรารู้สึกได้ถึงความหมายที่ไม่เคยคิดได้มาก่อนไม่เคยรู้สึกได้มาก่อน มันเป็นสภาวะที่เราจะอยู่กับคนรอบๆตัวเราอยู่กับเหตุการณ์รอบๆตัวเราเนี่ยมหัศจรรย์มากผมไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอย่างไรดีนะ เหมือนกับที่ผมชอบเล่าว่าหลังจากที่ผมเดินทาง แล้วผมกลับไปอยู่บ้านแล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับผมจะมีความรู้อะไรเลยเพราะผมลาออกมาจากราชการเลยใช่ไหมครับพอลาออกมาจากราชการเลย แล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทำอะไรต่อหลังจากนั้นนะครับแต่มีความรู้สึกอันหนึ่ง ก็คือมีความรู้สึกว่า ภรรยาเป็นผู้มีพระคุณมากที่เธออนุญาตให้ผมลาออกจากงานได้และอุดหนุนส่งเสริมให้ผมได้ทำสิ่งที่ผมอยากทำเนี่ยนะครับ ผมอยากจะตอบแทนบุญคุณเธอให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็เลยกลับไป อยู่รับใช้ภรรยา พอกลับไปอยู่รับใช้ภรรยามันมีเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องเล็กมากแต่มันใหญ่มากเลย คือเป็นพ่อบ้านที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นสอนหนังสือเป็นอย่างเดียวนะครับพูดเป็นอย่างประมาณนี้ ผมทำสิ่งหนึ่งที่มันง่ายมากก็คือล้างจาน มีหน้าที่ล้างจานภรรยานี่ไม่ต้องยุ่งเรื่องล้างจานเลยนะผมจะล้างเองนะครับ และภรรยาซื้อสกอตไบรท์ต่างสีมาให้ผม แล้วก็กำชับไว้ว่าที่ซื้อต่างสีด้วยเหตุว่าให้ใช้สีหนึ่งล้างจานซึ่งเปื้อนคราบน้ำแกง ส่วนแก้วน้ำมันไม่ได้เปื้อนอะไรมากก็แค่เราดื่มน้ำใช่ไหมครับเพราะให้ล้างด้วยสกอตไบรท์อีกสีหนึ่งนะ ประมาณนี้ผมก็รับคำสั่งมาอย่างดีนะครับ แต่ด้วยความใช้ความคิดง่ายๆเพียงแค่ว่าก็สกอตไบรท์สีไหนมันก็เหมือนกันแหละหมายความว่าเพราะทุกครั้งที่ผมล้างจานเสร็จผมก็ล้างสกอตไบรท์แล้วไปตากจนกระทั่งแห้งเมื่อเอามาล้างใหม่มันก็สะอาดพอมันสะอาดผมก็เริ่มต้นด้วยการล้างแก้วน้ำก่อนและสุดท้ายเมื่อล้างแก้วน้ำเสร็จแล้วจึงค่อยไปล้างถ้วยล้างจานที่เปื้อนคราบน้ำมันทำไมต้องใช้สกอตไบรท์สองสีในการล้างจานครั้งเดียว ปรากฏว่าวิธีคิดของผมเนี่ยมันไม่ตรงกับที่ภรรยาคิดสิเพราะเธอไปซื้อไว้สองสี วันหนึ่ง ผมล้างแก้วน้ำอยู่แต่ผมใช้สกอตไบรท์สีเขียว ซึ่งไม่ตรงกันเพราะจริงๆต้องใช้สีชมพู ภรรยาก็เห็นผมกำลังใช้สกอตไบรท์สีเขียวล้างแก้วน้ำเขาเลยพูดขึ้นมาด้วยเสียงดังพอสมควรว่าบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะใช้คำว่าบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วมันก็สอนมากี่หนแล้วนี่ทำไมไม่จำสักทีหนึ่งครั้งแรกครูนะเพราะภรรยาผมก็เป็นครูครับ <laughs> แล้วพอพูดเหมือนกับบ่นว่าเนี่ยทำไมไม่จำว่าให้ใช้ล้างแก้วน้ำต้องใช้สีชมพูไม่ใช่สีนี้อย่างเงี้ยนะพอเธอพูดเสร็จเธอก็ออกไป ไม่ได้อยู่ดูผลว่าผมจะปฏิบัติตามหรือไม่นะครับแต่ภรรยาขณะที่เธอออกไปแล้วเนี่ยขณะที่ผมยังทำกิจกรรมคือยังล้างแก้วน้ำด้วยการเอาสกอตไบรท์ซึ่งมันมีน้ำยาล้างมีฟองอะไรเงี้ยอยู่ในมือครับ ผมรู้สึกตื่นกับสิ่งที่มันเกิดปรากฏขึ้น มัน รู้สึกมหัศจรรย์ กับความหมาย ที่จิตได้ รับรู้รับฟัง เพราะเมื่อก่อน เวลามีอะไรเกิดขึ้นและผมทำอะไรไปและภรรยาบ่นเนี่ยนะ ผมจะมีความรู้สึกขัดเคือง แต่ผมไม่แสดงออก เนื่องจากว่าผมไปตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้ว นะครับว่าจะรับใช้ภรรยาโดยไม่มีเงื่อนไข จะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกตำหนิตีโทษภรรยาเกิดขึ้นในใจ แต่ถึงจะตั้งปณิธานไว้อย่างนั้นแต่ความรู้สึกที่มันเป็นเชิงตำหนิ มันจะเกิดและผมก็ข่มมันไว้ผมทำจนกระทั่งกลายเป็นนิสัย พอทำจนกลายเป็นนิสัยแล้วมันเหมือนกับว่าผมก็ไม่บ่นไม่พูดไม่อะไรแต่จริงๆลึกๆในใจอ่ะมันมีนะปฏิกิริยาขัดขืนน่ะ แต่วันนั้นน่ะ มันไม่มีสิ่งที่มันเป็นปฏิกิริยาขัดขืน มันเลยกลายมาเป็นความหมายของความรู้ ที่เมื่อก่อนน่ะ ผมรู้ด้วยความคิด ว่าไม่ควรจะโต้ตอบภรรยา ไม่ควรจะเถียงภรรยา ไม่ควรจะเอาใจไปทำให้มันเกิดปัญหาในการที่จะเกิดขัดแย้งกัน มันเป็นแค่เอาความคิดไปข่มไว้ แต่วันนั้นสิวันที่ผมล้างจานและภรรยาพูด มันไม่ได้ต้องข่มอะไร มันเป็นความรู้สึกดีเป็นล้นพ้น ที่สำคัญความรู้สึกที่ดีเป็นล้นพ้นนี่มันเกิดจากความหมายที่ว่าแท้จริงคำพูดจริยาการกระทำของภรรยาก็ไม่ได้มีอะไร เราไปปรุงแต่งให้มันมีขึ้นต่างหากเล่ามาก่อนเนี่ยก็ดูสิเธอพูดเสร็จเธอก็ออกไปแล้ว ถ้าจะมันมีก็มีในความหมายว่าแม้เธอจะไม่ได้มาช่วยล้างถ้วยล้างแก้วแต่เธอก็มีส่วนอยากจะมีส่วนร่วม ในการล้างเท่านั้นเองจึงมาให้ความเห็นจึงมาอะไรพูดไปอย่างเงี้ยนึกถึงภาพอะครับ เป็นกองเชียร์แล้วจะไม่ได้ลงไปเล่นในสนามก็จริงแต่เป็นกองเชียร์นะครับก็ให้กำลังใจกันได้อย่างเงี้ยครับ ไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันไม่เกิดเมื่อก่อนหน้านี้แต่มันมาเกิดหลังจากที่เรามาถึงจุดจุดหนึ่งที่เรารู้ความหมายอะไรบางอย่าง ปรากฏการณ์ที่ผมพูดถึง